สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเป็นการพบกันระหว่างคาร์ดิฟซิตี้เปิดบ้านนะครับและการมาเยือนของเชลซีนะครับจะเตะกันในคืนวันอังคารที่ สิบหก ธันวาคมเวลาตีสามนะครับหรือตรงกับวันพุธที่ สิบเจ็ด ธันวาคมตามเวลาประเทศไทยที่สนามคาร์ดิฟซิตี้สเตเดียมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok นะครับให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับมาเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับคาร์ดิฟซิตี้กันก่อนกันละกันนะครับคาร์ดิฟซิตี้นะครับล่าสุดในลีกนะครับเดินหน้าคว้าชัยชนะในลีกเป็นนัดที่ ห้า ติดต่อกัน ขยับหนีคู่แข่งและตอกย้ำตำแหน่งจ่าฝูงของลีกวันนะครับล่าสุดเปิดบ้านชัยชนะดอนคาสเตอร์โรเวอร์ไปอย่างสุดมัน สี่ ประตูต่อ สาม เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ โจเอล บาแกนนะครับกลายเป็นฮีโร่ของคาร์ดิฟซิตี้หลังยิงประตูชัยนาทีที่ เก้าสิบเก้า พาทีมเก็บ สาม แต้มได้อย่างสุดระทึกนะครับในเกมที่สนามคาร์ดิฟซิตี้สเตเดียมนั่นเองนะครับเรามารู้จักนะครับกุนซือของทีมกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับกุนซือของทีมคาร์ดิฟซิตี้ชื่อว่าไบรอัน แบร์รี่ เมอร์ฟี่นะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจบเกมคาร์ดิฟชนะนะครับทางดอนคาสเตอร์ไปแบบสุดมัน สี่สาม นะครับบอกว่าผมได้ชอบ character และสภาพจิตใจของทีมที่ยังคงเดินหน้าบุกจนถึงนาทีสุดท้ายผมรู้สึกว่าเราสามารถสร้างโอกาสได้ตลอดทั้งเกมผมไม่เคยกังวลเกี่ยวกับเกมรุกของเราเราสร้างโอกาสได้อย่างต่อเนื่องเรามีนักเตะที่สามารถทำประตูได้หลายคนในทีมผมรู้สึกมาตลอดว่าในเกมนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องยิงประตูให้ได้เพื่อรับมือกับดอนคาสเตอร์ เราดูเป็นทีมที่อันตรายและเราสามารถทำประตูได้จากรูปแบบการเล่นคุณจะเห็นได้ว่าเราไม่ได้พึ่งพานักเตะคนใดคนหนึ่ง ผมคิดว่าวันนี้ในส่วนของผู้เล่นของเราเนี่ยผมพอใจมากนะรวมถึงนักเตะทุกคนที่มีส่วนร่วมเนี่ยเราไม่สามารถพึ่งพานักเตะเป็นคนเดียวหรือสองคน ที่จะมาคอยแบกทีมแค่ หนึ่งถึงสอง คนมากเกินไปนั่นเองในส่วนของ Cardiff City นะครับในศึกคาราบาวคัพเนี่ยนะครับรอบแรกชนะสวินดอนทาวน์ สองหนึ่ง นะครับรอบสองชนะเชลแนมทาวน์ สามศูนย์ นะครับและรอบที่สามเนี่ยพลิกล็อกนะครับเอาชนะเบอร์ลี่นะครับไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะเล็กแฮม สอง ประตูต่อหนึ่งในรอบที่สี่นะครับและรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยเปิดบ้านนะครับเจอกับทางเชลซีนะครับผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเฝ้าติดตามกันนะครับในส่วนของตารางนะครับในลีกวันนะคาร์ดิฟซิตี้ตอนนี้นะครับก็เป็นอันดับหนึ่งของลีก ลงแข่งทั้งหมด สิบเก้า นัดนะครับมี สี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับชนะ สิบสาม เสมอ สอง แพ้ สี่ ผลต่างบวก สิบหก มากที่สุดในลีกวันด้วยนะครับซึ่งนำห่างแบรดฟอร์ดซิตี้ที่ตามมาเป็นอันดับที่สองเนี่ยนะครับอยู่ถึง สี่ คะแนนด้วยกันและลินคอล์นซิตี้ที่ตามมาเป็นอันดับสามเนี่ยนะครับอยู่ถึงหกคะแนนด้วยกันนะครับถือว่ามีโอกาสอย่างมากนะครับที่จะลุ้นเลื่อนสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับก็ถือเป็นหนึ่งทีมนะครับจากทางเวลส์นะครับแล้วได้เข้ามาเล่นในสโมสรนะครับของทางอังกฤษเนี่ยแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีถ้าเกิดใครยังจำกันได้คาร์ดิฟซิตี้เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในทีมที่เคยอยู่ในพรีเมียร์ลีกเช่นกันนะครับแม้ว่าจะอยู่ไม่นานแล้วก็ตกลงไปนะครับต้องมาดูว่าเจอกับเชลซีจะเอาตัวรอดได้หรือไม่นั่นเองนะครับ เราไปดูความพร้อมของฝั่งทีมเยือนเชลซีกันบ้างนะครับเชลซีนะครับฟอร์มล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสามารถเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับหลังจากที่ทางเอนโซ มาเรสกาเพิ่งได้รับรางวัลยอดกุนซือพรีเมียร์ลีกเดือนพฤศจิกายนแล้วก็พาเชลซีไร้พ่ายตลอดเดือนนะครับคว้าชัยสามนัดและเสมอหนึ่งนัดนะครับในที่พบกับอาร์เซนอลโดยเขาถูกประกาศชื่อเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมานี้เองนะครับถือว่าเป็นประกาศผลที่ delay และจะเข้าครึ่งเดือนอยู่แล้วนะครับหลายๆคนแซวว่าอาถรรพ์ไม่ทำงานอาจเป็นว่าเชลซีโดนอาถรรพ์เล่นงานไปก่อนแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าในช่วงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยถ้าเกิดใครตามเชลซีอยู่หรือแฟนๆเชลซีเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าไม่ชนะใครสามนัดแพ้ลีด หนึ่งสาม แพ้เลต้า สองหนึ่ง และเสมอบอร์นมัธ ศูนย์ศูนย์ นะครับก็คือเหมือนแบบจริงๆมันควรได้รางวัลตั้งแต่ต้นเดือนแหละแล้วแต่รางวัลเนี่ยมันมันประกาศช้านะครับแล้วก็โดนอาถรรพ์ไปก่อนแล้วแล้วก็กลับมาเข้าฟอร์มอีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับในเกมเจอกับเอเวอร์ตันนะครับเอนโซ มาเรสกาใส่โคล พาลเมอร์ในชื่อสิบเอ็ดตัวจริงนะครับนอกจากนี้ยังส่งโลกุสโตเวลลี่ฟอฟาน่าและฮาเลอโดกานาโชเป็นตัวจริงนะครับหลังเกม ยู ซี แอล ที่แพ้กับอาตาลันตาด้วยนะครับในขณะที่ลิชเจมถูกขยับมาเล่นในแดนกลางอีกครั้งนะครับเนื่องจากมอยเซส ไกเซโดติดโทษแบนนะครับเชลซีขึ้นนำอย่างรวดเร็วนะครับนาทีที่ยี่สิบเอ็ดจากโคพาเมอร์นะครับลิชเจมในบทบาทของกองกลางประสานงานกับเอนโซ เฟอร์นันเดสก่อนจ่ายบอลให้มาโลกุสโตและแบ็คขวาไรเนี่ยก็แทงทะลุแนวรับให้โคพาเมอร์หลุดเข้าไปซัดผ่านจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับเชลซีนำ หนึ่งศูนย์ นะครับเอเวอร์ตันเนี่ยกดดันอย่างหนักแต่เชลซีก็มาได้ประตูที่สองจังหวะที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับจากลูกลากตะลุยของเปโดเนโตก่อนจะเปิดย้อนมาให้มาโลกุสโตวิ่งเข้าไปยิงไม่พลาดนะครับเชลซีนำสองประตูต่อศูนย์นะครับโหเชลซีบอกเลยว่าแบ็คขวาลูกกันนี้เนี่ยคือมันทดแทนกันได้เลยนะเอาลิเจมเล่นก็ได้มาโลกุสโตก็ได้นะครับถือว่าฟอร์มดีมากๆเลยทีเดียวนะครับทีมเยือนเนี่ยมีโอกาสนะจากอิมาน เอ ดี ไอ นะครับยิงไปชนเสาแต่สุดท้ายเชลซีก็ครองเกมไปได้จนจบเกมพร้อมคว้าสามคะแนนสำคัญในบ้านไปได้นะครับเอนโซ มาเรสกานะครับกล่าวชื่นชมผลงานของลูกทีมนะครับหลังพาเชลซีคว้าชัยเหนือเอเวอร์ตันนะครับเขาบอกว่า พวกเราเนี่ยมีความสุขมากและนี่คือชัยชนะที่สำคัญมากมาเรสกากล่าวนะครับเอเวอร์ตันกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีในช่วงหลังนะและพวกเขามาที่นี่ด้วยความมั่นใจขณะที่เราเนี่ยก็ทำแต้มหล่นไปในสัปดาห์ที่ผ่านมาดังนั้นการคว้าชัยในเกมนี้จึงมีความสำคัญมากๆเรารู้ตั้งแต่แรกว่าเป็นเกมที่ยากแต่ผมคิดว่าเราทำได้ดีมากนะและสมควรเป็นผู้ชนะอย่างเต็มที่ความทุ่มเทของนักเตะทุกคนยอดเยี่ยมและอย่างที่ผมบอกไปนี่คือชัยชนะที่ดีและมีความหมาย กุนซือเชลซีแสดงความพอใจกับผลงานของสองผู้ทำประตูแต่ก็ไม่ลืมยกย่องภาพรวมการเล่นของทั้งทีมโดยเฉพาะการตอบสนองหลังจากต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากจากโปรแกรมแข่งที่ถี่ยิบเลยผมดีใจมากที่โคพาเมอร์ทำประตูได้และอย่างที่ผมพูดมาหลายครั้งเนี่ยเราเป็นทีมที่ดีขึ้นเมื่อมีเขาอยู่ในสนามแต่ผมอยากชื่นชมนักเตะทุกคนและทั้งทีมเพราะเราเพิ่งผ่านเกมการแข่งขันมามากมายเราต้องลงเล่นโดยไม่มีมอยเซส ไกเซโดถึงห้านัดไม่มีโคพาเมอร์อีกสิบเอ็ดนัดและทุกเกม ไม่มีเลียมดีแลบด้วย พวกเขาล้วนเป็นนักเตะสำคัญนะ และผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ดี การที่โคล พาลเมอร์กลับมาทำประตูได้ถือว่าสำคัญมาก หวังว่าจะช่วยความมั่นใจให้กับทีมของเราวันนี้เป็นวันที่สำคัญสำหรับสำหรับนักเตะทุกคนรวมถึงแฟนบอลด้วย พวกเขามีความสุขกับผลการแข่งขันมากๆ ในส่วนของความทุ่มเทเนี่ยเรามีอย่างให้เห็นชัดเจนอย่างลิชและมาโลกุสโตก็ต่างเป็นฟูลแบ็กวันนี้ถูกใช้งานในบทบาทกองกลางและก็สร้างปัญหาในเกมรุกได้ ผมดีใจที่มาโลกุสโตยิงได้ เขาสมควรได้รับมันแต่ผมมีความสุขกับทีมโดยรวม ฟอร์มการเล่นของเราแสดงให้เห็นถึงวันนี้ ตอนนี้เราต้องต่อยอดจากผลงานนี้ให้ได้นั่นเองนะครับ โอ้โหสัมภาษณ์ยาวเหยียดเลยนะสำหรับเอนโซมาเรสกานะครับ ในส่วนของตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บนะครับคาร์ดิฟซิตี้เนี่ยมี ห้า คนนะครับ ส่วนเชลซีมี สี่ คนนะครับรีวายโคเวล ดาริโอ เอซูโกนะครับเรมาลาเวีย แล้วก็เลียมดีแลบนั่นเองนะครับ head to head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมา สี่สิบห้า ครั้งคาร์ดิฟชนะไป สิบห้า เชลซีชนะ ยี่สิบ นะครับเสมอกันไป สิบห้า ล่าสุดเจอกันนะครับในปี สองพันสิบแปด-สองพันสิบเก้า นะครับเชลซีชนะแบบไปกลับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ สี่หนึ่ง บุกมาชนะที่นี่ สองหนึ่ง นะครับคาร์ดิฟซิตี้นะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับชนะ สี่ แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับส่วนเชลซี ห้านัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง นั่นเองนะครับคาร์ดิฟซิตี้ไม่สามารถชนะเชลซีได้เลยในการเจอกันห้านัดหลังสุดคาร์ดิฟซิตี้ยิงได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูใน เก้า นัดหลังสุดคาร์ดิฟซิตี้ยิงนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในบ้านโอกาสชนะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเชลซียิงนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในการเป็นทีมเยือนโอกาสชนะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ คาร์ดิฟซิตี้เล่นห้านัดหลังสุดแพ้แค่หนึ่งนัดเชลซีเล่นห้านัดหลังสุดนะครับชนะได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองคาร์ดิฟซิตี้มีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ประตูต่อนัดนะครับและเชลซีมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม ประตูต่อนัดนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับไปกันทางฝั่งคาร์ดิฟก่อนนะครับ คาร์ดิฟซิตี้นะครับนักเตะชื่อว่ายูซุฟซาเลสนะครับกองหน้าดาวรุ่งชาวเดนมาร์กวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับยิง สี่ ประตูจาก สี่ นัดหลังสุดนะครับตอนนี้นำเป็นดาวซัลโวของทีมจากการลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบห้า นัดทุกรายการยิง สิบเอ็ด ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์นะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับโดยได้รับการยกย่องว่าเป็นสัตว์ประหลาดในกรอบเขตโทษนะครับมีการเคลื่อนไหวที่ดีและมักอยู่ในพื้นที่อันตรายเพื่อจบสกอร์สถิติในการเจอกับเชลซียังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ในส่วนของเชลซีนะครับเป็นเอสตาเวลวิลเลียมนะครับปีกดาวรุ่งทีมชาติบราซิลวัย สิบแปด ปีนะครับตอนนี้ลงเล่น ยี่สิบเอ็ด นัดทุกรายการยิง ห้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์เลี้ยงบอลเนี่ยโหถือว่าเป็นตัวผู้เล่นที่เลี้ยงบอลกินตัวได้ดีมากนะครับพร้อมยิงได้ด้วยนะครับประสบความสำเร็จในการชนะคู่แข่งได้นะครับจัดอยู่ในระดับต้นของผู้เล่นที่มีอายุน้อยในพรีเมียร์ลีกนะครับยังไม่เคยเจอกับคาร์ดิฟซิตี้มาก่อนนะครับนัดนี้เป็นนัดแรกไม่แน่ใจว่าวันนี้จะโชว์ฟอร์มได้ดีแค่ไหนนะครับแฟนเชลซีเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาสักนิดนึงนะสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับเริ่มมาทางฝั่งคาร์ดิฟซิตี้ก่อนนะครับ คาร์ดิฟนะครับโอมารีเคลิแมนนะครับที่ยืมมาจากเชลซีเนี่ยจะลงเล่นเกมนี้ไม่ได้และจะไม่มีเจคเอนวิกนะครับเอลคิงกาเบรียลโอโชรูบินคอนวิลและโอลี่แทนเนอร์ที่ยังมีการบาดเจ็บนะครับนัดที่แล้วทางไบอันเบอรี่เมอร์ฟี่นะครับกุนซือของทีมเนี่ยได้ได้ทำการเก็บตัวหลักมาพักในช่วงครึ่งหลังนะครับเพื่อเจอกับเชลซีเนี่ยในนี้โดยเฉพาะเขาก็หวังว่าอย่างน้อยเนี่ยจะสร้างปาฏิหาริย์นะครับอย่างน้อยเสมอในบ้านแล้วไปลุ้นยิงจุดโทษอะไรแบบนี้นะครับคาร์ดิฟซิตี้นะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับนาธานทรอตกองหลังสี่คนแบ็คขวาเพอร์รี่เอนเซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนบิลฟิชจะยืนคู่กับคาลัมแซมเบิร์ตนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายคาร์ลซัมเบอร์นะครับเป็นกัปตันทีมนะครับแบ็กซ้ายเป็นโจเอลบาแกนนะครับกลางรับสองคนนะครับอเล็กซ์โรเบิร์ตยืนคู่กับไลอันวินเทนนะครับตัวรุกสามคนทางขวาคัลลัมโรบินสันที่สำรองนัดที่แล้วนะครับตรงกลางโจเอลคอวิลปีกซ้ายเป็นคริสวิลล็อกนะครับหน้าตัวเป้ายูเซฟซาเลสนะครับ ไปกันทางฝั่งทีมเยือนเชลซีกันบ้างนะครับ เชลซีนะครับจะได้มอยเซส ไกเซโดพ้นโทษแบนกลับมาเล่นได้แล้วแต่ที่เจ็บอยู่นะครับเรนดีแลบเลไวโควิลเลโมลาเวียเดโลเอซุโกพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็มิคอยโมลิกนะครับโดนแบนโดนแบนจากคดีเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับยังไม่สามารถกลับมาเล่นได้ สำหรับการจัดตัวก็ไม่น่าจะเดายากนะครับพวกสำรองในชุดสองที่ไม่ได้เล่นนัดที่แล้วเนี่ยนัดนี้น่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงนะครับอย่างพร้อมเพรียงนะครับ เพราะว่าทางเอโซเรสกาเนี่ยเขาจะใช้สูตรนี้อยู่แล้วคือการสัปดาห์ก็จะเน้นพวกผู้เล่นชุดสองกับดาวรุ่งเป็นหลักนะครับช่วงเกมพรีเมียร์ลีกหรือว่า ยู ซี แอล เนี่ยนะครับถ้าไม่เจอกับทีมหนักเกินไปเนี่ยถ้าเจอกับทีมหนักๆเนี่ยก็จะใช้ตัวหลักไปเลยนะครับโดยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูใช้มือสองนะครับฟิลิปจอร์เกนเซน กองหลังสี่คนแบ็คขวาจอร์จอาชิมปง เซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนนะครับเบอร์โนบาเดชิลยืนคู่กับโตชินอดาเรบาโยแบ็คซ้ายเป็นจาเรลฮาโต กลางรับสองคนนะครับมอยเซสเกเซโดนะครับกลับมายืดเส้นยืดสายหน่อยนะครับยืนคู่กับมาเดซันโตส ตัวรุกสามคนทางขวานะครับใช้เอส วี โอนะครับเป็นตัวหลักเลยนะครับตรงกลางฟาคุนโดโบนานอตเต้นะครับทางซ้ายเป็นเจมี่กิตเทน หน้าตัวเป้านะครับสลับมาใช้เป็นมาร์กิลมั่งนะครับ ทัศนะนี้นะครับนักเตะชุดสองของเชลซีเนี่ยน่าจะบุกมาชนะไม่ยากนะครับเจอทีมจากลีกวันเนี่ยไม่พลาดอยู่แล้วโอ้โหถ้าพลาดโดนด่ายับเลยนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้นักเตะของเชลซีจะบุกมาชนะไม่ยากครับสองประตูต่อศูนย์นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของเพจไปดูบอลนะครับยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok เนี่ยให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
ลิเวอร์พูล แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ